3 คนได้นะครับน้อง
ครับทีมผู้จัดการทีมทุกท่านนะครับ ไปรับ master program ได้จากฝ่ายคอมพิวเตอร์นะครับที่หน้าเวทีเลยครับ ผู้จัดการทีมทุกทีมนะครับ รับ master program ได้เลยครับ ที่ฝ่ายคอมพิวเตอร์หน้าเวทีครับ
ครับท่านนายกครับจัด รายการชิงแชมป์ประเทศไทยให้กับนักมวยชายและหญิงเนี้ยมีประโยชน์ยังไงบ้างครับทำไมถึงจัดเดือนนี้ยังไงฮะ
จริงๆการแข่งขันชิงแชมป์ประเทศไทยเนี่ยเป็น กิจกรรมหลักยังไงก็ต้องจัดให้มีทุกปี
ครับ
เพราะว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่สุดที่เราจะได้ดูนักมวยแบบเป็นทางการ
พี่เลี้ยวออก
ดังนั้นการแข่งขันนี้เรา
ยกที่สอง
ต่อยทุกปีไปยังไงปีนี้เนี่ยนะเราก็มีอุปสรรคมาจริงๆ2
ครับ
ปีแล้วเราก็พยายามต่อยเพราะฉะนั้นปีนี้ก็ดึงมาจนสถานการณ์ค่อนข้างจะดี นะตอนนี้ก็ดีขึ้นนะสถานการณ์โควิดดีขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกเดือนนี้เพราะว่าเดือนสุดท้ายแล้ว แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะฮะวิธีการจัดปีนี้ต่างกับทุกปีที่ผ่านมานะฮะเราก็ใช้เรียนเชิญเอา เราก็จะดูสโมสรหลักๆที่มีนักมวยดีๆเข้ามาเพราะนั้นแน่นอนไม่พ้น3เหล่าทัพแล้วก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติ4แต่อย่างไรก็ดีเพื่อให้สโมสรสมาชิกเนี่ยได้เข้ามาร่วม เขาก็ไปเริ่มกันคัดนะฮะเป็นภาคเหนือก็คัดกันมาเลยทุกสโมสรใครเก่งรวมเป็นภาคมาเพราะฉะนั้นเราก็มี4ภาครวมแล้วก็เป็น8ทีมดังนั้นผมเชื่อว่าครั้งนี้อาจจะเป็น8ทีมที่แข็งแกร่ง
ครับ และเหตุผลที่ปล่อยนักมวยทีมชายและหญิงทีมชาติครับให้มาต่อยด้วยเป็นเพราะอะไรฮะ
เพราะมัน อ๋อผมคิดว่าอย่างนี้ครับเพราะว่าถ้าเราจะเอาขึ้นมานะฮะมวยเนี่ยวันนี้เราดูเขาหมดเลยแมวมองดูถึงแม้เขาจะเจอทีมชาตินะถ้าเขาแพ้สูสีแล้วเด็กๆอย่างเงี้ยมีแววก็โอเคฮะ ครั้งนี้นอกจากจะว่าใครจะได้เหรียญแล้วที่หนึ่งแล้วจริงๆเราดูแววด้วยนะบางคนแพ้ตั้งแต่รอบแรกแต่แพ้ทีมชาติหรือว่าแพ้อดีตรองแชมป์โลกอย่างเงี้ย แพ้อย่างน่าดูเงี้ยอย่างนี้น่าสนใจเด็กๆด้วยอายุ20อีก
ครับ
อันนี้เป็นการได้ดูตัวนะฮะเพราะนั้นการที่ทำอย่างเงี้ยผมว่าให้ทีมชาติเข้ามาจะได้ทำให้เขารู้สึก แบกโหลดนิดหน่อยนะ เอาเงี้ยดีฮะผมว่าดี
ครับเรียนถามเรื่องเลือกตั้งวันที่19ด้วยครับตอนนี้เป็นไงครับเรื่องคู่แข่งเป็นไงบ้างครับหรือว่ายังไงว่าท่าน
คือการเลือกตั้งนี่นะฮะมันก็ต้องเลือกตั้งทุก4 ปีนะครับผมก็เองก็ยังไม่ทราบเลยว่าใครจะลงบ้างหรืออย่างไรผม
ครับ
ไม่ทราบหรอกครับแต่ผมรู้แต่ว่าอย่างนี้ครับว่า ผมได้ รับการทาบทามเข้ามาให้มาดูแลมวยเนี่ย มันเหมือนคนนะครับที่เข้ามาดูแลตั้งแต่สร้างบ้านใหม่ๆผมก็มานั่งดูว่าผมจะสร้างบ้านเนี่ยผมต้องทำอะไรผมต้องตอกเสาเข็มให้ ผมลงเสาเข็มให้ผมพัฒนานักมวยให้ตั้งแต่ยุวชนเยาวชนผมได้ลงสิ่งเหล่านี้ซึ่งวันนี้ได้เริ่มออกดอกผลเสาเข็มขึ้นแล้วผมก็อยากจะดูว่า ทำยังไงจะต่อยอดให้มันเป็นบ้านที่สมบูรณ์
ครับ
เรามีสถานที่ฝึกซ้อมที่ดี เรามีคณะกรรมการบริหารที่ดูแลอย่างดี เพราะนั้นนักมวยทุกคนวันนี้เนี่ยนะสามารถอยู่ได้แล้วก็มีจำนวนมากเพราะนั้นวันนี้ถ้าเราจะไปต่อยที่ไหนเนี่ยเราจะไม่เหมือนเมื่อก่อนละ ทุกคนจะมองเข้ามาเลยด้วยความเกรงขามแล้วผมเชื่อว่าถ้าเราฝึกเข้าไปดีจะเห็นว่าอายุของนักมวยเนี่ยเด็กลงและเด็กลง ดังนั้นถ้าได้ผ่านเนี่ยอีกหน่อยเราจะเป็นกลับมายิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งแต่เป็นการยิ่งใหญ่ด้วยฝีมือจริงๆเราต้องยอมรับว่าในอดีตเราเคยยิ่งใหญ่แต่เรายิ่งใหญ่ในฐานะที่เรามีสัมพันธ์ที่ดีกับนายกสมาคมมวยโลกในอดีต การยิ่งใหญ่อย่างนั้นก็ถูกต้องฮะนักมวยก็ดีด้วยแต่ว่ายิ่งใหญ่ที่ถูกต้องแล้วต้องยิ่งใหญ่ด้วยฝีมือจริงๆนะฮะเราก็จะเป็นคิวบาในเอเชียนะฮะใครจะโกงเราก็ไม่กลัวเก่งกว่าทุกอย่างนะฮะเพราะนั้นนั่นก็คือการวางรากฐานผมก็เลยตัดสินใจว่าผมคงจะดูอีกสักพักหนึ่งมั้ง
หมดยกที่สอง
เมื่อบ้านเป็นรูปเป็นร่างแล้วเนี่ยแล้วคนเข้าใจว่าจะดูแลบ้านอย่างไรใครก็ได้ครับ
ครับเรียนยัง ท่านผู้จัดการทีมทุกทีมนะครับนักกีฬาทุกท่านนะครับ
พร้อมที่จะทำงานต่อครับนายก
ก็
ในรอบบ่ายนะครับเราเริ่ม 13 นาฬิกาตรงบ่ายโมงตรงนะครับขอให้ทุกทีมทุกนักกีฬาทุกคนนะครับตรงเวลาด้วยนะครับ
อันนี้เป็นงานเขาเรียกอะไรฮะภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า งานทำเพื่อ contribution หรืองานทำเพื่อสังคม
เพราะว่าในรายการแข่งขันนั้นบางครั้งอาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนบ้างเนื่องจากมี
ไม่ใช่งานเพื่อทำเพื่อได้ว่าคนทำงานนี่ไม่ได้ฮะมีแต่ต้องเสียสละ เพราะนั้นถ้าถามผมว่าอยากจะทำไหมถ้าทำได้วางรากฐานมาเขียนแบบบ้านมาแล้วก็อยากจะสร้างต่อให้มันจบอะครับ
บางทีก็อาจจะมีเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านได้เตรียมพร้อมกำหนดเวลานะครับเพราะไม่เช่นนั้นนะครับเราอาจจะ
โอเคครับขอบคุณครับ
ต้องเลื่อนเวลานะครับ